เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับ ปีพ.ศ. 2555 นะครับรุ่น100ปี นะครับอาจารย์ทิม นะครับพระดีมีอนาคตนะครับน่าสะสมมากนะครับสำหรับรุ่นนี้พิธีดีพิธีใหญ่มากนะครับผม นี่นะครับด้านหน้า หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับด้านหลังก็ เป็นอาจารย์ทิมนะครับพระครูวิสัยโสภพนะครับทิม ต่อโค้ดตัวทอนะครับ100ปี นะครับ ปี55 run number ด้านบนนะครับ นี่อันนี้คือเหรียญ นวโลหะ นะครับผมนี่ลักษณะตัวขอบข้าง นี่นะครับ ราคาปัจจุบันก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่หลักพัน นะครับ หลักพันกลางๆนี่ครับลักษณะขอบข้าง มีร่องอยู่นะครับตรงจุดนี้ นี่นะครับเป็นร่องๆ ใบหน้าหลวงปู่ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับในตาคมชัด เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผิวค่อนข้างสวยนะครับผิวยังขึ้นเป็นทองอยู่ บางเหรียญอาจจะดำนะครับผมนี่ใบหน้าหลวงปู่ หูเหรียญนะครับมีเสี้ยนวิ่งคมๆแบบนี้ครับ มืออาจจะสั่นนิดหน่อยนะครับต้องขอโทษ ด้วยนะครับวันนี้ นี่นะครับเส้นขนแมว คมๆ นี่รายละเอียด ต่างๆนะครับความคมชัด พื้นเหรียญค่อนข้างเรียบตึงนะครับ นี่รายละเอียดในพิมพ์นะครับเข่า หลวงปู่นะครับเส้นขนแมวนี่ครับความคม นี่ครับรายละเอียด แขนนะครับนี่ ครับศอกรักแร้ นี่ครับแขนเป็นบางๆเลยนะครับ ให้ดูอีกทีครับใบหน้าหลวงปู่ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อนวะโลหะนะครับ ราคาก็อยู่ที่หลักพันนะครับณปัจจุบันนะครับ น่าสะสมนะครับอนาคตดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่ครับหน้าตาอาจารย์ทิม ไหนตานะครับ นี่คือลักษณะ ตัวเลขนะครับเป็นตอกการตอกนะครับเลข1กับเลข9โค้ดตัวทอนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ มาดูนะครับ ตัวตัด ขอบ เป็นการตัดฉีกนะครับ นี่ครับ สำหรับเหรียญเนื้อนวะโลหะนะครับ มีร่องนะครับตรงนี้ นี่เป็นร่องๆ นี่ครับด้านบน เสมาครับเป็นแท่งๆ มีด้านบนครับ ตัดอีกหนึ่งฝั่งนะครับ นี่ครับมีร่องนะครับหูเหรียญ ครับก็ประมาณนี้นะครับ อนาคตดีนะครับสำหรับรุ่นนี้ นี่เหรียญนี้ผิว ออกสีทองไปเลยนะครับนวะเหรียญนี้ ก็เผื่อพี่ๆท่านใดเจอครับ สามารถเก็บสะสมได้ครับ อนาคต รุ่นนี้น่าจะมีราคาขยับที่สูงขึ้นนะครับสำหรับ เหรียญรุ่น100ปีอาจารย์ทิมนะครับผม